สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับมาดามแอนแกะกล่องรีวิวของช็อปของใช้ของจากแฟนๆวันนี้นะคะ เยอะแยะละลันตาเช่นเคย
อันนี้คือสปอนเซอร์
No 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 it's my money
ขอถามคำถามต่อมาครับ
ซื้อเอง
How much?
ไม่รู้เลย คือมันมีหลายหลายเหตุการณ์มาก เพราะว่าอันนึงอันนี้เสื้อผ้าร้านประจำ basicbysita ดูไลฟ์เขาแล้วราคาในไลฟ์มันถูกถูกจริงๆ ชุดหนึ่งแบบ 260 290 อะไรอย่างเงี้ย ได้เซ็ตมา 3 ตัว 3 ชิ้นอ่ะ ก็เลยแบบช่วงนี้ซัมเมอร์เราก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เข้ากับสถานการณ์บ้างอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ประกอบกับ มันมีช่วงหนึ่งที่ LINE Shopping เขาโปรโมทนะ ว่าแบบซื้อของครบ 300 ได้ cash voucher LINE MAN 300 บาท แปลว่าอะไร ถ้าเราซื้อของ 300 เราก็ได้เงินกินฟรีอีก 300 บาท ก็เลยช่วงนั้นก็เลยแบบเหมือน ปัดมือถือยังมันมือช็อปใหญ่เลย เพราะเหมือนแบบซื้อของแล้วกินฟรีอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ แล้วแบบคูปองที่ได้มาก็คือแบบ 300 ใช่ไหม เขาให้ 150 บาท 2 ใบ แล้วก็คือเราไปซื้ออาหารกินโดยที่ไม่มีขั้นต่ำด้วย
แบ่งใช้ได้
แปลว่าซื้อของเกิน 150 ปุ๊บ หักราคาหัก voucher 150 บาทเลยนะ ก็คือแบบเหมือนสบายมากดีมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อื ม
ก็ลองตามดูแล้วกัน LINE Shopping เขาแบบเปิดแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์แบบจริงจังมากๆแล้วแม่นะคะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าของทั้งหมดมีอะไรบ้าง เจ๊อยากจะแกะชิ้นไหนก่อนคะ
เอาอันนี้ก่อนก็ได้ค่ะมันพันเงิบพันเงิบ
โอเคอันนี้เพิ่งมาวันนี้เลยนะ ของต้องมีทั้งจะบอกว่าทั้งหมดเนี้ยมันไม่ใช่ว่าแบบมาส่งทีเดียววันเดียวอะไรเงี้ย
จริงนะ มาวันเดียว
มันมาเป็นอาทิตย์แล้ว เราก็รอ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 
อ่ะ
อันนี้ <laughs> เย็นงง คืออะไรมามะ คือขนตาปลอม เราเคยซื้อยี่ห้อหนึ่งของแบบ Beauty Blogger มา แล้วมันก็ใช้ดีจริงๆ ที่เป็นขนตาแม่เหล็กอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือ ในเซตอ่ะ ก็คือมันจะเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ มีกล่องใส่ขนตา อย่างนี้มาให้เรียบ โอ้ยทำไมขนตามันยาวอย่างเงี้ย <laughs> ยาวมากเวอร์นะคะเฮ้ย
ว้าว
มี2คู่เลย พระเจ้าช่วยแล้วฉันซื้อมาทำไมตั้ง3กล่อง ตอนแรกเข้าใจว่า คือกล่องนึงมีขนตาคู่เดียว เราก็น่าจะอ่านไม่ดี แล้วขนตาเขาก็คือเป็นขนตาแบบขนมิงอะค่ะ ไม่ใช่แบบพลาสติกแข็งๆที่ใส่แล้วรู้สึกแบบปลอมอะ อันนี้นะคะก็คือมีตลับให้เรียบร้อย แล้วก็มีอันนี้ เป็นอายไลเนอร์สีดำเหมือนที่แม่แอนกรีดตาปกติเลยนะ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะแบบจิ้มจุ่ม ก็คืออาจจะแบบป้ายยากนิดนึง คือเคยใช้แล้วป้ายยากนิดนึง แต่ยี่ห้อนั้นนะคือดีจริงๆ แล้วอันนี้คืออ่านรีวิวมาแล้วเขาก็ดีนะคะ แล้วก็มีที่หนีบด้วยนะ มีที่หนีบขนตาเอาไว้วางแม่เหล็ก คือติดปึ้งปัง แน่นตลอดวันนั่งมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่ลมก็ไม่กระพือขนตาไม่หลุดอะไรอย่างนี้นะคะ เราแล้วเลยอยากจะเปลี่ยนยี่ห้อ อันนี้คือกล่องหนึ่งอะราคาไม่แพง ราคาถูกมากๆ แล้วคนชมว่าดีว่าแบบเอ้ยซื้อซ้ำหลายอันเราก็เลยเอามาลองมั่งนะคะ คิดดู ยังไม่เคยลองซื้อมาที3เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ แล้วมีตั้ง6คู่ตาย
ใช้ไปเลยค่ะ
พระเจ้าช่วยนะคะอ่ะ
ทั้งปี
โอเคก็ใครอยากจะลองตามนะคะเดี๋ยวถ้ามันดีจริงๆแม่จะมารีวิวละเอียดละเอียดสำหรับตัวนี้อีกทีหนึ่งนะคะว่ามันดียังไงแล้วจะแปะราคาอีกทีหนึ่งตอนนี้คือซื้อจำไม่ได้แต่จำได้ว่าแพ็คหนึ่งอ่ะ100 กว่าบาทเอง
อันต่อไป
ต่อไป
ขนมฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ร้านนี้จากไลน์ช้อปปิ้งค่ะ
ขนมนะคะ
ขนมคือจริงๆอ่ะร้านนี้ ซื้อครบ 1,000 จะได้คูปองลด150 บาทจากทางร้านแม่แอนก็เลยกดไป 1,180 หรืออะไรประมาณนี้
นี่พันเลยเหรอ
ไม่ คือกดไปอ่ะเป็นอันเนี้ย4 กระปุกแล้วก็ขนมเนี้ยอีก2 กระปุกแต่ร้านเขาบอกว่า ร้านเขาทักไลน์มาว่าซื้อไปทำอะไรเยอะแยะครับ
จริงเหรอ
คือนึกออกปะโปรอันเนี้ยร้านเนี้ยมา ตั้งใจซื้ออันนี้ให้เกตกายเพราะเกตกายชอบกิน
อ๋อ
มันเป็นปลาแซลมอนคลุกผสมไข่กุ้ง
เฮ้ยกินไหมหมาม่าเย็นเนี่ย
ผสมคลุกไข่กุ้งแบบนี้นะแล้วก็คือมันเป็นเหมือนน่าจะเป็นของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะคะก็เลยสั่งซื้อมาคือเป็นอะไรที่บ้านเรากินประจำอยู่แล้วแล้วก็คิดว่าถ้าสมมติมันมีอายุนานเราก็ซื้อมาเก็บตู้เย็นเพราะยังไงก็เอาไปผัดข้าวผัดเอาไปทำข้าวปั้นญี่ปุ่นกินได้เฮ้ยอันนี้เป็นอะไรที่คุ้มมากนี้ไปกินกันนะเพื่อนๆคือแบบดีมาก
อืม อร่อยมากคุยมาม่าเย็นนี้ทำอ่ะแล้วก็มีเป็นนูเทลล่าที่แบบเป็นแท่งจิ้มอย่างนี้นะคะ
อร่อย จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มอร่อยมาก
ก็คือเวลาไปต่างประเทศอีนี้ก็คือจะกินทุกครั้งที่เข้าซูเปอร์เลยอร่อย
ไม่เพราะว่าทาง อิตาลียุโรปอะถูก
ใช่แล้วก็เหมือนแบบบางอันอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะแต่ว่ามันไม่ใช่กระป๋องครึ่งนึงอย่างนี้มันเป็นกระป๋องอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเจาะดูดน้ำมะนาวได้อะก็คือแบบดีอร่อย
ดีงามมากไม่ได้กินนานส่วนอันนี้นะคะเป็นของร้านลูนี่สโต ร้านนี้นะคะก็คือเหมือนเป็นร้านดังใน IG อะไรเงี้ยนะคะคน follow แบบหลักแสน ก็เลยซื้อแบบเซตนี่ค่ะเกต
อ๋อ
เป็นเซตไหมพรมแบบนี้เป็นกางเกงอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบ free size อะไรเงี้ยชุดนี้จำได้590 บาท ซื้อ 2 เซตเพราะว่ามันมีส่วนลดคูปองก็เลยเอามา2สีเหมือนกันเลย
อืม อ่า
ทำไมสีเขียวมันเขียวเขียวอะคะ
อุ้ยมาม่าเกดอยากได้เขียวอย่างเงี้ย
ถือเขียวมันเขียวเขียวมากเลยนะคะ
เกดชอบอะเขียวอย่างเงี้ย
นี่นะคะอ่ะก็ใครชอบร้านนี้ก็ไปตามกันได้นะคะร้านดังใน IG
อ่ะอย่างต่อไปนะคะอะไรนะ Apple
Apple Cider
Cider Vinegar
คือแม่แอนเคยกินคีโตช่วงหนึ่งเขาให้กินแบบ ตัว Apple Cider เนี่ยเพื่อเพิ่มการเผาผลาญเพื่อลดน้ำหนักอะไรอย่างนี้ได้นะแล้วเราไม่ชอบกินแบบน้ำเราก็เลยสั่งแบบเม็ดมานะคะ ก็เลยจะกินเนี่ยแหละกระแทกต่อไปนะคะหน้ากากที่ฮอตฮิตที่สุดก็คือ Wellcare นะคะเขาบอกว่าถ้าซื้อจากบริษัทจริงๆราคา50ชิ้นนะ125 บาทแต่คนอ่ะกดไปแล้วก็เอาไปบวกราคาขายแบบกล่องหนึ่ง200 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย นะเขาบอกว่าเป็นหน้ากากที่แบบเป็นทรงที่เราใส่เป็นประจำนะ
เนี่ย อ๋อ ดีเลย
เป็นทรงที่เราใส่ประจำนี่ค่ะก็คือเป็นแบบนี้เหมือนรุ่น KF94
อ้าวแล้วทำไมเป็นสีเนี้ย
สั่งเป็นสีเนื้อมานะเขาบอกว่าน่าใส่แล้วแบบสบายสิวผิวไม่อับสิวไม่ขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยลองสั่งมาดูกดแย่งมาได้แค่นี้นะคะก็ใครกดได้แปลว่าเก่งมากไปเดี๋ยวเราไปต่อกล่องถัดไปกัน แกะกล่องนะคะช่วงนี้เสื้อผ้าจะเยอะนิดนึงนะคะขนต้องมาตัวแบบสั้นๆหน่อยนะคะแต่ว่ามันก็ยืดได้นะคะนี่
อืม
อันนี้ก็คือได้มาจากแบบ
ขน
เขาเรียกว่าไงวะ LINE Shopping เหมือนเดิม
อ่ะอันนี้เป็นของปิกนิกเบบี้นะคะปิกนิกเบบี้
คืออันนี้มันสำหรับเด็ก10 เดือนขึ้นไปแต่เกณฑ์ก็ยังกินมาจนถึงทุกวันนี้ไปผ่านไปเร็วๆเอาข้างหลังนะต่อไปเป็นชุดว่ายน้ำไปดูในไลฟ์มา เกถือตรงนี้อ่ะ
สีม่วง
ผ้ามันบางๆแล้วนะฮะ อะไรเนี่ย ฮะ ไปดูในไลฟ์มาตัวหนึ่ง180 กว่าบาทนี่ผูกดีๆ
เก่งนะคะสีม่วงน่ารักฟรุ้งฟริ้ง
แล้วก็ประมาณอย่างนี้ค่ะ เนาะใส่กับกางเกงเอวสูง
อ่ะกับ
ตัวหนึ่ง100 กว่าบาทร้านนี้สั่งมาเพราะเห็นคนดูไลฟ์เยอะมากเลยแต่ว่าเราคิดว่า
อ่า
ผ้ามันบาง
โห
ๆแต่ชุดนี้ผ้าโอเคหน่อยนะแต่ชุดนี้ก็อาจจะแอบงงๆนิดนึงชุดมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ฟรุ้งฟริ้ง
เห็นไหมคะเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยค่ะ
พี่แอนใส่ชุดไหนก็แซ่บเสมอครับ
ชุด100 กว่าบาทโอเค
เฮ้ยของใครของเกณฑ์เหรอจริงเหรอ
ของเกณฑ์ ใหญ่ไป
อุ้ย
อันนี้กรุ๊ปพีของคุณแม่ค่ะ
นี่เป็น
มีอีกคู่หนึ่งซื้อมา2ไซส์เพราะว่า ไม่รู้กะไซส์ไม่ถูกก็เลยโอ้โหมันใหญ่หมดเลยว่ะ ตอนแรกกะว่าให้เกณฑ์ใส่เอาไปทิ้งไว้ที่โรงเรียนแต่ถ้าทางอนุบาล3ถึงจะใส่ได้ ตอนนี้เพิ่งเข้าเตรียมอนุบาล
นี่มัน
ทำไมไซส์มันแบบ คือไซส์มัน รองเท้าไทย26ที่เกณฑ์ใส่อยู่ตอนนี้นี่ก็สั่ง26กับ27นะแต่มันดูแบบใหญ่สะบะระหึ่มมากเลยนะคะแต่ว่าคู่หนึ่งแบบ100
สบายคือ
กว่าบาทก็ถือว่าโอเคนะคะวัสดุโอเค
อืม
เป็นตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรอะ Paw Patrol
อ่า
มันมีหลายตัวเลยนะคะเด็กๆกำลังฮิตเลย
อ่ะอันนี้จาก Shein นะคะ Shein
Shein ส่งมาไวมากเลยนะเราเพิ่งกดกัน
ใช่ไหม
ไม่นานมาก
ซึ่งอันนี้อะไรเนี่ยมามา
ชุดเดรสค่ะชุดเดรสนะคะราคาไม่แพงประมาณ
อ๋อ
200-300 ประมาณนี้นะคะมันก็จะผูกหน้า
แล้วก็
แล้วก็มีรองเท้าบูทนะระหว่างน้องเกดแกะนะเกดก็จะมีตัวนี้ค่ะ
ทำไมเหมือนกันเลย
คล้ายๆแต่เมื่อกี้ก็คือมันเป็นเซตไง แล้วเราตอนสั่งเราก็ลืมไปว่าเรามีเสื้อแบบนี้ตอนเป็นเซตแล้วก็เลยช่างมันแต่ว่าสีมันน่ารักมากเลยนะดูสิ
ก็ไปใส่สลับสลับ
สีมันโทนเย็นๆเราอาจจะแบบใส่เสื้อแขนยาวสีขาวไว้ข้างในอะไรอย่างเงี้ยใส่เป็นทับเสื้ออีกตัวหนึ่งอ่ะเงี้ยก็ได้สีแบบโอเคเลยน่ารักน่ารักนะคะ
เฮ้ย อันนี้เป็นรองเท้าบูทนะคะ
โอเคไหม
โอเคเลย ใหญ่มาก
คือด้วยความที่ตอนแรกอ่ะแม่แอนจะสั่งอยู่แล้วนะจากเว็บจากร้านหนึ่งที่เป็นร้านขายเสื้อกันหนาวแบบร้านดังมากๆแต่คือดูราคาแล้ว 1,690 ใช่ป่ะเราก็เลยลองเข้าไปดูในเว็บ SHEIN ดูว่าแบบราคาเท่าไหร่ตก400กว่าบาทแต่แบบหน้าตาดูข้างนอกโอเคอะไรเงี้ยแล้วคือเกตลงไปใส่แล้วเดี๋ยวค่อยเดินมาหายไปก่อน
อ้าวเกดนั่งตรงนี้ไม่ได้
นะเดี๋ยวมาม่าจะแกะอีกตัวนึง ส่วนไอ้เจ้าเมื่อกี้ที่เป็นเสื้อไหมพรมก็จะมีกางเกงขาสั้นอีกตัวหนึ่งนะคะก็แบบน่ารักเหมือนกันนะอันนี้ก็จะได้มาจากโปรโมชั่น LINE Shopping ซื้อเพื่ออยากได้คูปอง LINE MAN นะส่วนอันนี้ สั่งเซ็ตช้อนส้อมให้น้องเกณฑ์ ช่วงนี้จะพยายามหลอกล่อให้น้องเกณฑ์ตักช้อนกินเองเพราะว่าเราฝึกแบบอยากจะให้น้องกินข้าวไปโรงเรียนได้ กินข้าวเองโดยที่ ไม่ต้องมีใครช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้าช้อนส้อมแบบเหมาะมือน้องเนี่ยมันก็จะโอเคแต่มันมามันใหญ่มากเลยในรูปมันดูแบบเป็นช้อนส้อมสำหรับเด็กนะแต่อันนี้มาเป็นแบบเหมือนเด็กโตแล้วอะสงสัยน้องกายจะได้ใช้แทน นะคะคือ แค่อยากจะมากระตุ้น เพื่อให้แบบ ตักข้าวกินเองได้มีช้อนที่ฉันชอบอะไรอย่างเงี้ยต่อไปนะคะกล่องสุดท้ายร้านที่เราช้อปปิ้งประจำ basicbysita นะคะ
โรงแรมรำค่ะ
ดูสิ สีแบบ summer summer เลยนะคะ
ใจดีมาหนูชอบ
ใช่ นะเรามาดูแกะทีละตัวเซ็ตมันก็จะออกแบบแนวไหมพรมไหมพรมหน่อยอันนี้นะคะก็จะแบบว่าทรง oversize เกสดูสิ
เกใส่โค้ทขึ้นเสื้อ
นี่นะคะเป็นกางเกงแล้วก็แบบเป็นเสื้อตัวเนี้ยเกสแบบสบายๆสอดเสื้อลงไปอย่างเงี้ย นะคะ
อ่า
ชุดหนึ่งจำราคาไม่ได้แล้วจริงๆขออภัย
แล้วก็มีอะไรนี่มาใส่สายเดียวเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อืม
ชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำ
ชุดหมา
ฮะชุดเลยนะ
ชุดหมา
เกสพูดเสียหมด
ดูดิ
ทำไมเขาดูรูปแล้วเขาไม่มีบาร์ไม่มีอะไรเลยล่ะตอนแรกอะตั้งใจว่าซื้อมาให้เกสเพราะเห็นเขาใส่แล้วแบบสวยมากเลย
ตอนแรกหนูงงหนูนึกว่ามันคือกางเกงแล้วแบบ แล้วมันไม่มีอ่ะ
ไม่มีฟองน้ำอ่ะ ตลกว่าตอนขายไม่เห็นพูดเลยว่าไม่มีฟองน้ำ
แต่นะตอนเนี้ยเกณฑ์หายไปใส่รองเท้า5 นาทีเกณฑ์เพิ่งใส่ได้ข้างเดียว
เกดเดินมาตรงนี้สิ
อ้าวเหรอ
ให้มันดูสุภาพดิ
เดินไป น่าเกลียด
ไหน
ข้างเดียวนะ
ใส่ข้างเดียวด้วย
ใช่ใช่อีกข้างหนูยังไม่ได้ทะเลาะกับเชือกรองเท้าเลย
อะไรของแกเนี่ย
แต่มันก็โอเคนะสีแบบนี้ก็คือใส่ได้กับทุกชุดเนี่ย
ก็ เยี่ยมนะคะมีซิปให้ด้วย
400 กว่าบาทถูกมากเลยอ่ะมาต่อทางนี้นะคะชุดสีสันแซ่บซ่า summer มากนะคะก็จะเป็นเซ็ตกางเกงขาสั้น
เฮ้
กับเสื้อแบบอย่างนี้ปลดกระดุมผ่าหน้ามีแบบเสื้อในมาให้
อื ม
จึงจึงตึงแต่
แซ่บเวอร์
เราอะ <laughs> ใส่อย่างนี้ไม่ได้หรอก
ทำไมครับ
เรา <laughs> ไม่มีอะไรให้หลงเหลือแล้วเลิกให้นมน้องเกณฑ์แล้วคือ
ไม่มีนม
เราตอนซื้ออะไม่คิดว่าจะได้ใส่ชิ้นนี้หรอก เราขอแค่เสื้อกับกางเกงเราก็รู้สึกว่ามันคุ้มราคาแล้วเราใส่กับแบบเสื้อกล้ามหรือเสื้อสายเดี่ยวสีขาวข้างในอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวแกใส่เอง
หรือเสื้อไม่ได้แล้วเหลือแบบหรือใส่เป็นเสื้อครอปอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วก็แบบไม่ต้องติดกระดุม
ไม่เอา แกสนใจสีขาวมากกว่าสีเขียวนะเพราะสีเขียวน่าจะเหมือนกัน
นะคะ อันนี้ก็จะเหมือนกันกับสีบานเย็นอันนี้นะ
อะไรนี่ อ๋อแบบนี้ที่แบบว่าใส่เป็นครอปเอลลอยอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็แบบ
ใช่แล้วก็ผูกเอว
เอาเชือกเนี้ยมาแบบ
อันนี้คือของพี่แอนหรือของเกรซครับ
เดี๋ยวนี้เสื้อผ้าแบ่งกันใส่ได้แล้ว
ใช่แบบถ้า
เกดอะขโมยหมาม่าไปใส่เยอะเลย
ตัวไหนอ่ะหาไม่เจออะไรเงี้ยมาก็มาเอาห้องหนูก็หยิบไปใส่ไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย
เกดดูนี่ดิ
มา
คือมันไม่ตรงปกอะชุดแบบบางมากบางมากเดี๋ยวสวมทับให้ดู
จะใส่
จะใส่ได้ไหมทำไมนางแบบเขาใส่แล้วสวย เรานี่
แต่นะมันใส่ยังไงอ่ะ
กลัวผ้าขาดมากเลยกลัวมันเล็ก หรือเราตัวใหญ่ไปเอง
ป้าผ้าอย่างนี้ไม่น่าขาดหรอกมั้ง
นางแบบเขาหุ่นบางเราก็ลืมคิดไปว่า
พี่แอนก็หุ่นบางนะเอาจริง
มันใส่อย่างนี้จริงเหรอ
ไม่รอดแล้วล่ะ
มันเมาอย่างนี้เลยนะน่ากลัวมาก
งง
แล้วเดี๋ยวนะสรุปตอนนี้คือประเด็นอะหนูยังไม่ถอดรองเท้าข้างนึง
อ่ะ ไม่จบเหรอเกรซ
เฮ้ยเขาใส่อย่างนี้จริงๆเหรอเกด
ใช่ใช่ใส่อย่างนั้นครับพี่แอน
นั่นดิ ให้เกณฑ์ลองไปเปลี่ยนอะมั้งหยอกหยอกไม่เอา
อย่าเลย
เกณฑ์ไม่กล้าใส่
อันนี้มัน free size หรือว่ามันกำหนดไซส์มาแล้วพี่แอนครับ
free size แหนมตุ้มมากเลยอะ
เนี่ย
ชุดนี้นี่แบบไม่ผ่าน
แล้วตอนซื้อมาทำไมมันไม่คิด
เพราะนางแบบใส่แล้วเขาไม่ได้แหวกขนาดนี้อะเนี่ย ประมาณนี้
มาเมื่อกี้มันมาติดยังไงให้หนูว่าหนูหากระดุมไม่เจอ
ประมาณเนี้ย รูปเห็นด้านหน้า ไม่ผ่านสงสัยตัวนี้ไม่ได้ใส่ไปไหนนะคะโปมากกบวไม่ผ่าน
ปล่อยต่อไป
กบวหรือพ่ออินไม่ให้ผ่าน
ตัวเองก็ไม่ให้ผ่านเหมือนกัน อ่ะโอเคนี่ก็คือทั้งหมดของมาดามแอนแกะกล่องวันนี้นะคะรีวิวของช็อปของใช้ของจากแฟนๆนะคะอันนี้เป็นการจ่ายเงินเองเสียทรัพย์เองทั้งหมดจ่ายเงินเสียทรัพย์แล้วสบายใจแต่เราก็ยังรอของสปอนเซอร์จากทุกคนนะคะใครอยากมาให้เราโปรโมทสินค้าอะไรส่งมาได้เราจะมาพูดตั้งแต่ต้นคลิปเลย <laughs> ทุกคนติดตามกันนะคะวันนี้มาดามแอนแกะกล่องรีวิวของช็อปของใช้ของจากแฟนๆลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง IG และก็ Facebook นะจ๊ะ